สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และเรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาของ ท่านที่มีลัคนาราศีพิจิก กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 นั้น อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ การต่อรอง การติดต่ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยที่มันจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทอง ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้รู้ไว้เลยว่ามันกำลังจะ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจมากขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนนั้นมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของยอดของบัตรเครดิต มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟแนนซ์ต่างๆ ซึ่งคุณอาจจะมีความรู้สึกจุกจิกมาก่อนหน้านี้ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ด้วยกฎเกณฑ์ของดวงดาวที่มันโคจร ด้วยองศาของดาว ด้วยยกเกณฑ์ของดวงดาว มันจะทำให้ปัญหาในเรื่องจุกจิกในเรื่องการเงินนั้นผ่อนคลายลง เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น นะครับ และชาวลัคนาราศีพิจิกที่อยู่ในแวดวงราชการ ไม่ว่าท่านจะเป็นทหารตำรวจ หรือ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในแวดวงของ ข้าราชการและวิสาหกิจ ให้ท่านรู้ไว้ว่าท่านจะดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของการงาน เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของงาน เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน อะไรก็ตามที่คุณรอคอยอยู่แล้วมันติดต่อไม่ได้ หรือแม้แต่คุณกำลังติดต่อกับส่วนราชการก็แล้วแต่ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านให้คุณได้รู้ไว้ว่าช่วงสิงหาคมนะครับ มันจะเป็นช่วงที่คุณจะแฮปปี้กับเรื่องเหล่านี้มากกว่าช่วงที่ผ่านมามากมายเลย ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกแบบนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ คุณก็ยังมีเกณฑ์นะครับ ยังมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับความรักมัน สลับซับซ้อนยังไงชอบกล คล้ายๆกับว่าไอ้คนที่คุณกำลังมีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอยู่ คุณกำลังจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับบุคคลคนหนึ่งซึ่งเขามีความสัมพันธ์ในชีวิตคุณอยู่ คุณแก้เท่าไหร่มันก็ไม่หลุด แก้เท่าไหร่มันก็ติดขัด แก้เท่าไหร่มันก็ยังมีความรู้สึกว่าทำไมคุณยิ่งแก้มันยิ่งพัน นะครับ เหมือนลิงแก้แหอย่างนั้นแหละครับ แต่ในขณะที่คุณกำลังแก้ปัญหาบางอย่างอยู่นั้น มันก็กลับมีคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนซึ่งเป็นที่ปรึกษาคุณ เป็นใครคนหนึ่งซึ่งเข้ามาชอบคุณเขาอาจจะมาให้กำลังใจคุณหรือพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกสบายอกสบายใจขึ้น คือซินแสหมิงหรือตัวกับผมเองกำลังจะบอกคุณว่าในขณะที่คุณไม่พอใจอยู่กับเรื่องหนึ่ง แต่กลับมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ากูแฮปปี้มีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่มันทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่ชาวราศีพิจิกอีกบางท่านนะครับ ที่ดวงพื้นฐานความรักไม่ดีนักเนี่ยผมจะต้องติงว่าช่วงนี้ให้ระวังนะครับ คุณมีโอกาสที่จะเข้าไปเล่นกับไฟสูงมาก เช่นไปรู้จักใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเขามีแฟนอยู่แล้ว ตัวคุณเองก็ดันหาไปหลงรักเขา ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความรู้สึกไม่สบายใจ มีความรู้สึกกังวล แต่มันก็เจ็บๆคันๆครับ ทั้งรักทั้งมีความรู้สึก ระวังระแวงอะไรยังไม่รู้บอกไม่ถูก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 กระผมซินแสหมิงนะครับ นิยมที่จะมาพยากรณ์อะไรไว้ล่วงหน้าแต่เนิ่นๆนะครับ ให้คุณได้ดูไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็น planning ของชีวิตเวลา คุณได้เข้าไปเกี่ยวพันกับสถานการณ์ใดๆก็ตาม คุณจะได้มีความรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้มันง่าย เพราะคุณได้รู้แล้วว่าคุณควรจะแก้ไขยังไง และนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิกกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ